เฒ่า ข้อยไปอำเภอมา เขาบอกว่าเอกสารบ่ถือบ่ครบเอาเบิ่งให้ข้อยกันน่ะนี่มันบ่ครบหม้องใด
เขาให้ใส่วันเดือนปีเกิด
เออ
อีหยังมีหอนี่ มีหออีหยัง
เอาก็พ่อใหญ่อันนั้นผู้ชายแม่นบ่เลาอยู่ทางหน้าข้อยเลาเป็นผู้ชายเลาใส่มีคอข้อยว่าเอ้าผู้ชายมีคอกูเป็นแม่หญิงข้อยก็ใส่มีหอนั่นแหล้ว
มันมีอยู่ที่เดือนมีหอนี่
เอ้า
คำว่ามีคอนั่นมันมีแต่เดือนมีนาคม
เอาโอ้ยข้อยก็ไปเถียงหมออยู่ อันเพิ่นว่ามันบ่มีดอกยายเตียนมีหอว่าซั่นว่าข้อยว่าเอ้าบ่มีจั่งใดเฮ็ดเอดเปียดอยู่นี่ข้อยว่าจั่งซี้แล้วเนาะ
โอ้ยเกิดมากูก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละเดือนมีหอน่ะ
พาข้อยไปเต่าของลูก
อาจารย์เก่งมาจากไหนเหรอคะ
ก็ไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอก เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
ว้าว
นี่คำคมประจำวันนี้อ่ะอยากได้คำคม
What animal can you see? What animal can you see? คุณเห็นสัตว์อีหยังแน่ English English โอ้ยเบ้าภาษาอังกฤษนะแม่ English English บ่แม่นฉันหมายถึงว่าพูดเป็นภาษาอังกฤษเออจะไม่ English English นำอยู่นี่เอ๊ะ
มื้อนี้วันพระได้เฒ่า มื้อแลงหาดอกไม้มาไหว้พระนี่เด้อ
เออบ่ยากดอก
ข่อยสิไปเฮ็ดบุญอยู่วัดเด้นี่ ไปไสน้อเกือบบาทนี่คือเหลือข้างเดียวน้อหาซอยข่อยละแม่เฒ่าอันนี่
โอ้ย ตาเนาะตา เกิบมันกระทับกันอยู่หั่นเด้ตาบ่ดีคักเนาะ
ห้วยคันข่อยตาดีข่อยสิได้เจ้าเป็นผัวติเฒ่าห่า
ว้าย
ข่อยไปก่อนเด้อซั่น
เออ ไปโลดคันเจ้าบ่อายคนนั่น
เอ้าอายอีหยังประสาไปวัดซื่อๆแหม
ใส่เกิบคนละข้างหั่นล่ะอีแม่
ว้ายโอ้ยนกข่อยก็ได้เสียเวลาไว้เว้ากับเจ้านี่ไปวัด
อันพ่อใหญ่เจ้าสิไปไสก็จ้า
โอ้ยเพราะว่าสิไปหนองหานทางอุดรพู้นล่ะเจ้าสิไปไสล่ะ
อ๋อ หนูบ่จ้า
เออ
หนูก็สิไปอุดรคือกันจ้า
โอ้
แต่ว่าหนูหันบ่มีเงินค่ารถจักบาทพ่อใหญ่จักเฮ็ดจั่งใด
เอาสิไปจังได๋บ่มีเงินค่ารถ
ก็จังว่านี่แหละ อันพ่อใหญ่มีเงินบ่จ้า ให้หนูขอแหน่
โอ้ยบ่คือมีมันก็มีอยู่หั่นล่ะแต่พ่อก็เอาไว้เป็นค่ารถเนาะพ่อก็มีห้าร้อยหนึง
อันบ่พอแบ่งได้บ่พ่อใหญ่เงินหัน
ค่ารถจากนี่ไปหนองหานมันก็สองร้อยแล้วเนาะเออก็ค่าอยู่ค่ากินอีกคั่นเด้
คันพ่อใหญ่ให้หนูหัน หนูก็สิมีแนวตอบแทนอยู่ดอกจ้า อยากเบิ่งหยังก็สิให้เบิ่งอยากกินหยังก็สิให้กินจ้า